สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมากินข้าวอยู่บนเถียงนา ที่บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เจอมา 20 กว่าปีแล้วครับผม แต่ก่อนจะไปดูทุ่งนาสวยๆก่อนจะไปกินข้าวข้าวกำลังออกรวงพี่น้องเอ้ยใกล้ที่พ่อเกี่ยวไปแม่เนี่ย
ใกล้แล้ว
พี่น้องดูบรรยากาศของเราครับผมเพิ่งพี่น้องบรรยากาศมันนี่
น่าจะดี
หน้ามันอยู่ใกล้สวนบ่าวเพชรนี่นะครับบ่าวเพชรพามานั่งกินอยู่เทียงหน้าพูดเทียงหน้ามันเห็นปะโอ้ยหมอจะไปนั่งกินพี่น้องเอ้ย ครับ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  แม่สวัสดีจ้ะ <laughs> ไปพี่น้องเฮาบัดเนี่ยมีก่อไผ่พร้อมว่า พูนพี่น้องเทียงหน้าเฮาไปกินพุ่นละ โอ้บ่ไปกินเทียงหน้าบ่แม่ เออ บ่มักนั่งเทียงหน้า พี่น้องไปไปไปพี่น้องเฮา ว่าอุรายายห่างบรรยากาศดีมากๆ เอาเฮ็ดหยังอีกบ่นี่ ฮะ ว้าบักกะทินกับสะอ่อนให้ธรรมชาติครับบ่พี่น้องบ่นี่ ต้องสดเลย อยู่ใกล้สวนเนาะพี่น้องห่างกันประมาณจักครึ่งโลนี่ล่ะ ไปบัดนี้เฮาหากินแซ่บๆ มุมนี่แม่คักอีหลีหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิมัก เบิ่งบรรยากาศนั่งกิน มาพี่น้องเฮา อันนี้ก็ วิวทิวทัศน์ อันนี้ว่าสิมีหอยพร้อมแล้วพี่น้องเนี่ยเป็นแต่มีหอยจูบเลย ทางบนกับภูเขา มาพี่น้องบัดนี้
สวัสดี
ครับนั่นแหละมืดขอโทษด้วยพี่น้องย่ามันย้อนแสงมันเดียวบ่เห็นเลยเนาะล่ะเนาะ
มานาน้อยนอน
เป็นไดเขากำลังออกร่วงพี่น้อง
มานาน้อยนอนในรถ
เนี่ยกินเฮากับลาบงัวต้มขม
ตำซั่ว
ตำซั่ว
ปิ้งเครื่องใน
ไปร้านค้าจะกี่ซื้อยังบ่รู้ยังก็ได้แต่ลาบงัวเนี่ยพี่น้อง
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา
ลูกเจ้าไปไหนจะมาบอกอยู่
นอนในรถนะ นี่เด็กนอนใกล้ๆเนี่ย เอากระจกลงแล้วเรียบร้อยลม
บ่ได้สตาร์ทได้พี่น้องลมมันเย็นเอา
บ่ได้ฮ้อนเด้อพี่น้อง
เอากระจกลงหมด
ครับ
เขาเจ้าขี่รถมาทางเขาเจ้าเดี๋ยวมันเขาเจ้าดีว่ามันยังเนาะผัวเมียคนนี้แล้ว
พ่อแม่พี่บ่าหาหมองกินข้าว มาสวนน้ำพี่น้อง
มีข่าวดีบอกพี่น้องหน่อย
ข่าวดีอะไร
ถนนหนทาง
<laughs> เขาทำคอนกรีตเข้ามาแล้วพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าที่ถึงหนาดินมันบ่
นั่น ก็เจ้าบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดคอนกรีตเข้ามาบ่รู้ว่าสิฮอดสวนเนาะบ่เพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้อง ขี่รถพากันมายังความมั่นใจ ว่าที่เรียกเขาสวนในของเขาเฮ็ดคอนกรีตใหม่ได้อ้อมกลับมาเข้าทางใหม่เนาะล่ะเนาะ คอนกรีตจะมาถึงสวนเราแล้ว ถ้าถนนคอนกรีตผ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวว่าดินเราเนี่ยสุดยอดเลย
มันอยู่นี่ค่ะสะออนคนหมู่บ้านนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ขี้องขี้คุยนะ เว้านำเฮาเนาะ
อ่า
มื้อนี้ใครแต่มันบ่ฮ้อนพี่น้อง
บ่มีแดด เอาบ่บอกมาแม่
แดดก็แดดนะมันบ่ร้อน ตากกินข้าวตากแดด
ตอนตั้งกล้องบ่มี เนี่ยพ่อบอกให้พี่น้องฟังบอก ขอบอกได้บอก เรื่องนี้สำคัญกับเฮามาก
เออ
ซื้อแนวอยู่แนวกินมาเรียบร้อยหมด ขี่รถมาปูสาดว่าสิตั้งกินข้าวคักๆถามสาวม่วนว่าขากำลังกล้องขึ้นรถบ่ บ่ข่อยลืมมาแล้วเรียนกลับไปเฮียน <laughs> เอาขาตั้งกล้องมาใหม่พี่น้องโอ้ย
พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ
มันเป็นหยังนี่น่ะ
กินข้างใน
ขอเป็นกระสือ กระสือกินไส้
กินหยังก็แซ่บเนาะ
เขาห้องหนึ่งมาเองซื้อแล้วกลับ
แล้วกินมื้อบ่อยากพี่น้องพี่
เนื้อกัน
แซ่บ
เนื้อกับเนื้องัวแดงนี่เด้อ
นี่ก็ต้มข้างใน ขากลับอย่าลืมแวะตลาดมันเด้อ
แม่เอาถุงยางมาใส่ขยะ
บ่มีรถเที่ยวทำเขาเที่ยวบ่ได้เขาเฮ็ดคอนกรีต
ว่าเสียงมอไซค์มาเหรอ
ว่าพื้นทางนี่อะเที่ยวมาบ่ได้ หมายถึงรถยนต์อ่ะ
ใช่มอไซค์กับเฮือนบ่ได้ว่าคอนกรีตเขาจะเปียกอยู่
พ่อใหญ่แดงกับไทยหยาอยู่ค่ะ ถึงลองเข่ามา
กำลังออกรวง คนไหนที่ไปได้ล่ะมอไซค์บ่
ไปได้คือเก่า อยากตามทงตามท่า เขาจะว่าผัวเมียผู้บ้านมาหานั่งกินข้าวแถวป่า
เพิ่นเข้าใจอยู่ เพิ่นเห็นตั้งกล้องมาอยู่ด้วยละ
เราบ่เห็นยิงไปทางนั้น
ซุมื้อนี้คนเฮ็ดยูทูบหลายพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นก็เข้าใจแล้ว มันรู้หมดน่ะ เพิ่นมาสวนเพิ่นบ่ ต้มให้มันแซ่บ
อร่อย
เขาเจ้ามาสวนเพิ่นบ่
มายังจะไปเกี่ยวยังกับเฮา อันที่อันนี้ค่ะ เป็นของป่า โอ้ เรามาหาเบิ่งปู เขาสิดักเอาเนาะ หาหม่องทำมาหากิน
เพิ่นมาหาเบิ่งหม่องที่หาหอยหาปูบ่ เออ แล้วเพิ่นหา เฮาสิได้ถ่ายเพิ่นก่อน
บ่ต้องไปถ่ายเพิ่นดอก
ว่านางถ่ายคือเพิ่นนะ ความหมายเอาไปเอง หาปูคือเพิ่นนะ ความหมาย
หาเลยเจ้า ผู้ขยัน คือสิได้กินดอกพี่น้อง บ่าวเพชรหาให้กิน ขมนนี่ แน่นอน ถ้าไปหากินนะ
ข้างหลังเป็นเขากำลังออกรวงงามๆ เลย
มันกำลังสิแก่ตอนนั้น มันกำลังสิเป็นกำลังข้าวเหมาไหม
กำลังมีใน
อากาศเย็นมาหน้าหน่อยนอนสบายเลย
อีก 2 เดือนเหลืองเออจะแม่นกัน
เริ่มหนาแล้ว เกี่ยวมั้ง
เดี๋ยวเอาเหอะแล้ว
ข้าวใหม่อะมาพี่ก็ได้กินข้าวใหม่เด้พี่น้อง มันซื้อ 2 โล เอ้ย 6 โล 200 บาท เอ้ย 180 บาท ถืกถืกแม่ข้าวอยู่พี่ อยู่ระยอง โอ้โห ถังหนึ่ง 500-600 นั่นแหละแต่หม่องเนาะ ค่าครองชีพบ่คือกัน ทางบ้านเฮาเขาบ่ได้เฮ็ดข้าวเหนียว ทางพุ้นดอกเขาบ่ปลูกข้าวเจ้า ข้าวเหนียวส่งขึ้นไป มันก็เลยแพง
กระถินก็เล็ดออกจากต้นเลย
มันจะแก่แล้ว
ลมมาดี
พี่น้องจ้ะ พอละอิ่มแล้ว
เดี๋ยวถามเสาฮั้วมาแล้วพี่น้อง
อีก 3 มื้อ เขาเฮ็ดให้อยู่ 40 ต้น บ่ฮู้สิพอบ่
เสาละ 180 ตั้ง 40 ต้น เพิ่นเลยกำลังเฮ็ดให้อยู่ 3 มื้อแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดฮั้วแล้วบัดนี้ เฮ็ดฮั้วนำ
เฮ็ดหยังหลายอย่างเนาะ
อันนี้ฮั้วมันก็ดีอย่างหนึ่ง มันยังบ่ได้ว่าล้ำดินกันเนาะล่ะเนาะ
อ้อมไว้เลย
บ่ได้ยากกันแล้วกัน อิ่มแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็พาเบิ่งทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนางาม กินข้าวบรรยากาศดีๆ หาพี่หาน้องกินฮอดบ้าน สมัยจะไปกินข้าวทุ่งไฮ่ทุ่งนาได้เนาะ
แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
แบบลูกทุ่งเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์ตามด้วยพี่น้อง